โนนขอบฟ้าเรืองรองคาบทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลชาติเป็นไทย หากด้วยสารเสรีพระราดอนธรรม คงเฟื่องประจำ ยามนำฟ้า ตอนไกล
อาจารย์จำได้นะ60 ปีครองราชย์สมัยทักษิณชินวัตรใช่ไหม2549ก่อนที่อำนาจไม่กี่วันไม่กี่เดือน ยิ่งใหญ่ครับทักษิณจัดกษัตริย์ทุกประเทศมา หน้าด้านไปประกาศว่าเป็น King of King ปีนี้ปีที่70ถ้ามันลงตอนนี้ก็โอเคใช่ไหม ทักษิณอุตส่าห์จัดงานให้เอาใจนะ กลับไปคิดว่าไอ้ทักษิณ มึงเชิญกษัตริย์ได้เยอะขนาดนี้มึงจัดงานกูเธอมึงจัดงานมึงจะใหญ่ขนาดไหน คิดไปอย่างนั้นอีกไง
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
จริงค่ะ
ทักษิณเขาสงสัยก็ถามว่าทำไมในหลวงไม่ชอบหน้าผมเลย ไปถามท่านผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนี้กระเด็นไปแล้วนะครับกรณีขายเสื้อสีฟ้า300 บาท ที่จริงมันมีเรื่องอื่นนะเรื่องทำบุญเรื่องทำพระ เขาก็ไปถามท่านผู้หญิงว่าทำไมในหลวงไม่ชอบขี้หน้า ผมเลย ท่านผู้หญิงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกทักษิณเอ้ยจัดงานใหญ่ๆฉันหน้าใหญ่ ท่านมีปมด้อยแต่เด็กๆท่านหน้าใหญ่นะ จัดงานใหญ่ๆ ทักษิณคิดขึ้นมา60 ปี 60 ปีนี่ไดมอนด์จูลิบี้นะที่จริงเรียกพัชระนะไม่ใช่กาญจนาภิเษกพัชระภิเษก เป็นเพชรฉลองเพชรไดมอนด์ จัด60 ปีครับเชิญมาทุกประเทศยกเว้นซาอุเพราะเมียไปอมเพชรเขาไม่มา <laughs> กับอีกประเทศหนึ่งที่เขาป่วยนะ มากันเกือบหมด แทนที่ภูมิพลมันจะดีใจมันบอกว่าไอ้ทักษิณ มึงจัดแบบนี้นี่นะ แสดงว่าบารมีมึงเยอะกว่ากูนะถ้ากูไปเชิญเนี่ยเขาไม่มาหรอก แต่ทักษิณไปเชิญเขามา ก็ไม่ที่ทักษิณไปบอกราชีบอกให้คืนเพชรเขาไปเถอะ แต่ได้มีความสัมพันธ์คนไทยได้ไปทำงานกลับไปเครื่องทักษิณนี่ครับ เนี่ยไอ้คนเฮงซวยกษัตริย์เฮงซวยแบบเนี้ย มันคิดถึงแต่ตัวมันเนี่ย มันคิดถึงแต่ความมั่นคง สมัยฮ่องเต้พระองค์หนึ่งนะครับ ได้คนดีมีฝีมือมาป้องกันบ้านเมืองนะมันป้องกันเก่งมากคนไม่กี่คนมันป้องกันบ้านเมืองได้ครับ ทัพใหญ่ทัพโตสู้ไม่ได้ ประชาชนทหารอกสั่นขวัญแขวนยอมแพ้หมดแล้วนะไอ้คนนี้มันกู้บ้านกู้เมืองได้ ปรากฏว่าประชาชนพูดถึงไอ้คนเนี้ย ขุนนางคนหนึ่งชื่อคล้ายๆเปรม <laughs> ไปบอกฮ่องเต้บอกท่านครับ อยู่ลำบากแล้วครับ ทำไมเหรอวะ ประชาชนไปพูดถึงคนนี้มันไม่พูดถึงพระองค์เลย สมมุติว่ามันพูดถึงทักษิณไม่พูดถึงภูมิพลเลย อยู่ไม่ได้นะ โบราณท่านว่า นายทหารคนไหนเอาใจทหารได้คนนั้นได้เป็นขุนพลครับ นะ แต่ คนไหนเอาใจประชาชนได้คนนั้นได้เป็นฮ่องเต้ เลยหาทางกำจัดครับบอกมึงทำไงก็ได้นะฆ่ามันเลยนะฆ่ามันทิ้งเพราะมันเป็นภัยต่อกูครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดกระแนะกระแหนนะมันเป็นเรื่องจริงอะภูมิพลไม่คิดอย่างนี้จริงๆนะ ทำไมครับมีหลักฐานเลยครับ คุณ มีอคติต่อในหลวงใช่ไหมคุณผู้รบเจ้าใช่ไหมมีไม่มีนะคุณไปดูเอกสารลับกองทัพบกนะของคปค. คนที่บรรยายชื่อปนัดดาดิศกุลนะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเนี่ย มันบรรยายตอนนั้นมันเป็นโฆษกมหาดไทยนะเอกสารลับหลุดออกมานะสมัยนั้นประชาไทยไทยอินเดียเอามาออก มันเขียนชัดเจนเลยครับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่งตั้งขึ้น14 กรกฎาคม <laughs> ก็คือพรรคไทยรักไทยแหละ มันทำสงครามแยกประชาชนไปจากพ่อของเราซึ่งแก่มากแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยพ่อของเราสู้กับมันครับ แยกประชาชนกลับคืนมาไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้มันเอาพวกคอมมิวนิสต์ออกจากป่ามาเป็นลูกมือว่าไปทุกอีก เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับคือความจริง จริงๆเขาเป็นคนแบบนั้นนะ อันนี้ผมพูดผมกลั่นกรองมาผมไม่ได้ว่าไปให้ร้ายต่อในหลวงไม่ใช่นะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้เรื่องเลวของในหลวงมีอีกเยอะ ซึ่งบางเรื่องผมไม่รู้นะ ต้องรอครับรอล้มระบอบไปก่อนนะแล้วตั้งกรรมการกลางครับ อันถัดหรือสหประชาชาติองค์กรสิทธิมนุษยชนนะ ไปสอบเขาว่าในหลวงองค์นี้มันทำอะไรไว้บ้าง ตั้งแต่มันอยู่นู่นนะอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะพ่อเลี้ยงมันเป็นคนกรีกมันฆ่าอะไรมาบ้าง โรงพยาบาลแมคโครมิกเชียงใหม่มันฆ่าอะไรกันนะแล้วมันไปส่งปูนไปสร้างเมืองยอนเนี่ยพม่าดอยตุงมันฆ่าอะไรทำไมมันมีหอฝิ่น ไปสืบอาจจะจริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับ และที่มันมีเงินเยอะจากกีนฤเบศมี จริงไม่จริงมีทอง 9,000 ตันจริงไม่จริงโกหกหรือเปล่าไปดูครับ อันไหนไม่จริงคือไม่จริง อันไหนจริงเอ้ามีเยอะจริงเว้ยเสียภาษีแล้วยังเอาไม่เสียปรับครับ แล้วทำไมคุณไม่เสียภาษีใช่ไหม สวนน้ำสเปนของคุณหรือเปล่าพิสกี้มีกี่แห่ง แล้วคุณทำอะไรมายังไงเอารวยมาจากไหนวะ ราชวงศ์ก็ไม่ได้รวยอะไรเลยนะ เป็นราชวงศ์ที่กระจอกมากๆไม่ฮิโดนนี้ไม่ได้ทำหากินอะไรนะไม่มีนะครับ บริษัทก็มีแค่ไอ้ปูนซีเมนต์กับอะไรสยามกำมาโจรของมันเนี่ยนะ เอาเงินมาจากไหนมาซื้อเคมปินสกี้ เอาเงินมาจากไหนครับมาทำนู่นทำนี่นะ แล้วรวยมายังไง ทำไมซุกซ่อนถึง35,000 ล้านหรือ50,000 ล้านเอามาจากไหน รวยยิ่งกว่าเสียซีพีเสียอะไรเจริญเบียร์ช้างอีก ทำอะไรขายเหล้าขายเบียร์ที่ไหนใช่ไหม อันนี้ก็ต้องว่ากันนะครับ ผมว่าเราไม่มีเสียครับ ถ้าไม่มีกษัตริย์ สิ่งที่เราจะเสียนะ คือเสียอะไรครับ คือเสียระบอบเผด็จการเจ้า คือเสียระบอบเผด็จการทหาร คือเสียระบอบต้นตอความชั่วช้าเน่าเฟะในประเทศนี้ คือเสียมหาเศรษฐีโลกที่ไม่เคยเสียภาษี แล้วก็เราประหยัดงบประมาณอีกมหาศาลครับ ถ้าเราไม่มีกษัตริย์นะ เราจะได้มากมายมหาศาลที่สำคัญคือเราจะได้โอกาส เราจะได้ชีวิต เราจะได้อนาคตของลูกหลานไทยครับ แต่ถ้ายังมีระบอบกษัตริย์แบบนี้ครับ เรามีอย่างเดียวคือมีระบอบกษัตริย์อย่างอื่นไม่ต้องพูดมันไม่มีแล้ว และมันจะยิ่งไม่มีมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ขณะนี้เนี่ยนะคะมีข่าวมีบทความที่เขาตีพิมพ์กันเรื่องของการเปลี่ยนรัชกาลการสืบบัลลังก์ของกษัตริย์ไทยเนี่ย เยอะมากแทบจะเรียกว่าวันเว้นวันเนี่ยนะคะเขาก็จะเวียนตีพิมพ์กันเพราะว่าเขามองแล้วล่ะว่าขณะนี้ ไอ้ประเด็นไอ้รัฐบาลทหารนี่นะคสช.นะมันไม่ค่อยมีใครอยากจะรู้แล้วนะตอนนี้เพราะว่ามันชินชากับความเป็นเผด็จการแล้วก็โหลยโถ้ยของมันนะคะแต่ว่าประเด็นที่ทั่วโลกเนี่ยนะฮะอย่าง Economy Watch เนี่ยนะคะเขาเฝ้าระวังทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนราชการที่มันจะเป็นข้อบ่งชี้ว่า ประเทศไทยเนี่ยจะเดินไปทางไหนกันเลยนะคะพี่น้อง แล้วมันมีประเด็นที่น่าสนใจว่าในข่าวนี้นะคะคุณลุงปรากฏว่ามีการพูดถึงพฤติกรรมของรัชทายาทหรือวชิราลงกรณ์เนี่ยว่าเป็นพวกเจ้าชู้ชอบอวดร่ำรวยนะคะแล้วก็มีปัญหากับความหยิ่งยโสรวมทั้งมีพฤติกรรมที่บิซานะคะแปลกประหลาดเรียกว่าวิตถารก็ได้นะคะนี่คือเขียนกันอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีการเขียนด้วยนะคะว่า เสียงที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็รู้สึกว่าภูมิพลเนี่ยควรที่จะตั้งมหาจักรีสิรินธรเนี่ยนะคะนี่เดี๋ยวนี้เขาเรียกมหาจักรีสิรินธรนะคะในข่าวต่างประเทศ เป็นรัชทายาทนะคะขึ้นเป็นเบอร์10ต่อไปนะคะ เนี่ยพออ่านข่าวแบบนี้เอ๊ะอ่านบ่อยอ่านบ่อยเข้านะคะคุณลุงเริ่มคิดเหมือนกันมันมีใครไปทำล็อบบี้เป็นล็อบบี้ยิสต์นะคะ <laughs> เพื่อที่จะชี้เป้าแต่ว่า ไม่เห็นนะว่าจะมีการพูดถึงด้านเสียของสิรินธรบ้างเลยนะคะมีแต่พูดถึงด้านดีกันเยอะมากเลยเอ๊ะอย่างนี้เราก็ตั้งคำถามได้ไหมคะคุณลุงว่ามันมีคนนะคะกลุ่มไหนเนี่ยไปเป็นล็อบบี้ยิสต์ที่จะสร้างอันนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะคะที่ว่า วชิราลงกรณ์นี่มีแต่ด้านเสียแล้วก็สิรินธรนี่ก็ไม่มีด้านอะไรที่เสียนะคะก็ชูขึ้นมาว่าเป็นแคนดิเดตนะคะที่จะได้เป็นเบอร์10กันขึ้นไปนะคะคุณลุงมองยังไงคะเพราะพูดกันเยอะค่ะเรื่องล็อบบี้ยิสต์ค่ะ
เรื่องล็อบบี้ยิสเนี่ยนะมันมาจากคำว่าล็อบบี้
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยเดิมคือใช้คำว่า lobbying ล็อบบี้ก็คือเป็นไอ้ที่นั่งเล่นไอ้ห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นโรงแรมแต่ทีนี้มันหมายถึงห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นของสมาชิกรัฐสภาอังกฤษนะฮะสมัยนู้นนะ
อืมค่ะค่ะ
ทางอังกฤษนะ
อืมอืม
ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นเพราะฉะนั้นคนก็จะไปคุยกันเรื่องการเมืองไปวิ่งเต้นเนี่ย
อืม
เพื่อมุ่งผลต่อการตัดสินใจของรัฐบาลว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงไงนะก็ไปวิ่งเต้นไปชักจูงไปแล้วแต่นะ แล้วก็มันจะมีตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์พยายามรวมตัวกันครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนของสภาคองเกรสในการลงมติเรื่องสำคัญ นะก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็เป็นเรื่องของการที่ต้องพูดคุย ทีนี้ไอ้การจ้างล็อบบี้ยิสต์มันก็เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ
ปกติที่ว่ามันจะต้องไปจ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณไม่รู้จักคนนั้นดีพอคุณก็ต้องจ้างล็อบบี้คือคนที่รู้เรื่องนั้นนะไปทำอย่างเช่นคุณจะไปลงทุนในประเทศหนึ่งคุณก็ต้องไปหาคนที่เขาเก่งประเทศนั้นเป็นคนติดต่อทาบทามว่าคนคนนี้คุณจะเข้าหารัฐบาลเขาได้ยังไง ใช่ไหมหรือแม้แต่คุณทักษิณเนี่ยตอนก็พิมพ์ The King Never Smile เนี่ยคุณทักษิณจะไปบอกให้เยลเนี่ยชะลอการพิมพ์ก็ต้องไปคุยกับใคร ใช่ไหมก็ต้องไปหาคนที่มันรู้เรื่องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องแปลกคือคสช.บอกว่าทักษิณจ้างล็อบบี้จริง แล้วจ้างจริงก็มันเป็นเรื่องเก่าซึ่งเขาจ้างมาหลายครั้งหลายหนนะครับ ที่เขาจ้างทางคุณอัมสเตอร์ดัมนะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะจ้าง แต่ถามว่า ไอ้ในการต่อสู้เนี่ยที่มันเลวกว่าล็อบบี้ยิสต์ก็คืออะไรครับก็คือให้รัฐประหารเนี่ยมันยิ่งกว่าล็อบบี้ยิสต์อีก
อืม
ล็อบบี้ยิสต์อย่างมากเป็นการไปชักจูงนะ เป็นการเสนอ ผลดีผลเสียใช่ไหมครับ ไม่ได้บังคับนะ ถ้าคสช.ว่าทักษิณเป็นล็อบบี้ยิสต์แล้วมันเลวยึดอำนาจไม่เลวกว่าเลย ใช่ไหม ล็อบบี้ยิสต์มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขาทำผิดคุณก็ไปแจ้งสิครับ มันมีความผิดฐานล็อบบี้ยิสต์มันก็ไม่มี แล้วพูดในทำนองว่าเขาจ้างล็อบบี้ยิสต์จริงแต่เขาจ้างเรื่องอื่น พูดในทำนองว่าให้ต่างประเทศมันบอยคอตแอนตี้ประเทศไทยซึ่งมันไม่จริงครับ
อืมอันนี้เขาทำไม่ได้เลย
ประเทศไทยทำแบบนี้มันบอยคอตอยู่แล้วมึงก็รู้อยู่แล้ว มันผิดกฎบัตรสหประชาชาติจริงไหมครับ ผมยังงงนะที่มันบอยคอตคุณน้อยคุณไปล็อบบี้ยิสต์ให้มันบอยคอตน้อยหรือเปล่า มันน่าจะบอยคอตมากกว่านี้นะจริงไหม
ใช่ค่ะ
ก็มึงทำผิดอยู่แล้วอ่ะ คือตัวเองทำผิดแล้วเสือกไปว่าคนอื่นเขาล็อบบี้ยิสต์อีก
อย่างนี้คือล็อบบี้ยิสเนี่ยก็คือคนทำงานเป็นนั่นเองนะ
สมมติว่าคุณจะประสานงานประเทศต่างๆนะคุณก็ต้องสั่งล็อบบี้ยิสต์ไปคุยมันจะได้ประหยัดเวลาคุณจะเดินดุยๆไปชนเองอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครคนนั้นหลอกหรือจริงก็ไม่รู้
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องพวกนี้นะมันก็เป็นการ ลดทอนปัญหาที่จะเกิดครับ คุณจะไปกล่าวหาไปกล่าวโทษตรงๆมันไม่มีหรอก มันเป็นเรื่องของธรรมดาบางครั้ง การสร้างแบรนด์ส่วนตัว personal branding นะเขาก็ใช้ล็อบบี้ยิสต์ ประสานผลประโยชน์ connection มันก็ใช้ครับ คือมันเป็นเหมือนตัวกลางอ่ะมันเป็นอาชีพนะ จดทะเบียนถูกต้องครับ คุณไปดูถูกล็อบบี้ยิสต์ ประเทศไทยที่ก็ใช้บ่อยครับ ไม่รู้สิรินธรใช้หรือเปล่าก็ใช้ไปดิ คุณก็ใช้ไปแต่คนตัดสินมันคือคนไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับผมเรียนนะ เท่าที่ฟังมาเนี่ย คนเสื้อแดงเขาจะเชียร์เสี่ยคนเสื้อแดงบางคนนะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าเขาไม่เชียร์ใครหรอก เพราะว่าคิดว่าเสี่ยเนี่ยมันเป็นตัวเฮงซวยตัวอุบาท ที่จริงๆพูดอย่างนี้ไปผิด112นะครับเพราะเสี่ยนี่เป็นรัชทายาทนะ <laughs> เป็น crown prince นะครับ เป็นหนึ่งในสี่ตัวที่112มันคุ้มครองนะใช่ไหม
ใช่
เจ้าชู้อวดร่ำอวดรวยหยิ่งยโส บีซาสคือเป็นโรคจิต ขอโทษนะครับบางเรื่องนี่นะเราก็รู้นะ บางทีถ่ายคลิปไปโชว์ชาวบ้านนี่มีบ่อย ไอ้ที่เราไปเห็นคลิปริมสระนะ ก็เสียมาทำของมันเองอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้คนเขาก็รู้ครับที่หนักกว่านั้นคือไปกระทืบคนในคุก เขาติดคุกจนตายไปกระทืบบางคนลาออกจนตายไปหาเรื่องเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นเสียเนี่ยมันเป็นเดรัจฉานนะพูดตรงๆนะมันไม่ใช่ข่าวพินเปิ้นอะไรหรอกมันเป็นแค่เดรัจฉาน มันคิดผิดปกติผิดมนุษย์ มันเป็นพวกบ้า ถ้าใครมีลูกอย่างนี้นะครับต้องเอาไม้หน้าสามฟาดกระบาลน่ะ ต้องเอาเลือดหัวออกนะมันเป็นคนอย่างนั้นพ่อแม่มันสอนไม่ดี ไม่รู้ติดเชื้อชั่วมาจากร.5ไงไม่รู้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ไอ้คนเสื้อเหลืองหน่อยก็จะเชียร์สิรินธรครับ นะสิรินธรเป็นเจ้าความประหยัดก็คือเดินตามพ่อตุ้ยๆแต่ว่ามีปัญหาคือกินมาก ไปที่ไหนเชิญใครไปคุยแกไม่คุยแกนั่งกินอย่างเดียวไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะ
คุณลุงคะ
คือเสพติดกับการกิน
คุณลุงคะล่าสุดเนี่ยคลิป
ฮะ ครับ
2-3 คลิปหลังนี่นะคะเวลาฟังเจ้าหน้าที่รายงานถวายรายงานอะไรนี่ก็เคี้ยวตลอดนะคะไม่รู้ <laughs> เคี้ยวอะไร โอ้โหสุดๆเลยนะคะน่าจะหยุดเว้นสักเวลาเขาถวายรายงานน่าจะฟังนิดนึง
คือ ไม่คือ
แกเคี้ยวตลอด
ผมนึกไม่ออกนะที่อาจารย์ผมพูดตรงๆผมไม่โยดูถูกคนนะ
ฮะ
พ่อแม่ที่เขามีการศึกษาหน่อยไม่ต้องเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วครับพ่อแม่ที่มีระดับ10 ล้าน100 ล้านหรือไม่ต้องมีก็ได้นะพ่อแม่ที่เขาเลี้ยงดูลูกดีๆลูกจะไม่เป็นอย่างสิรินธรเนี่ยนะ
อืม
มันกระเซาะกระเซิงผิดสังเกต ไม่รู้มันไปโดนขอโทษไปโดนของสมัยโบราณ ไปโดนใครทำผีอะไรมาเนี่ยหรือเป็นพ่อแม่มันเป็นอมเพชรซาอุไม่รู้อันนี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงเป็นกันอย่างนี้ ทำไมลูกมึงแต่ละตัวมันถึงเป็นอย่างนี้วะ ทำไมองค์เล็กพูดไปหลับตาไปแล้วก็งอ มึงจะตายไม่ตายไม่รู้แล้วไปพูดในกลุ่มศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผมว่ามันอุบาทนะมันขายหน้าเขาชิบหายเลย สิรินธรแต่งเนื้อแต่งตัวนะไปดู ขอโทษผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมไล่กลับบ้านไปแล้ว มันอะไรของมันวะเนี่ยฮะ เรื่องเป็นอาถรรพ์เพชรซาอุอาจารย์รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร
คุณลุง
มันเป็นบ้าอะไรมันเนี่ย
คุณลุงก็พูดถึงจุฬาภรณ์
ยังไงคนหน้าตาน่ารักหน่อยอย่างศรีรัตน์นี่นะ มึงเข้าไปขังในบ้านน่ะ
ค่ะ
สุจรินีสุธิดาไอ้สามัญชนนั้นดีทุกคนครับไอ้พวกเจ้านี่ มันเป็นบ้าอะไรวะแต่ละตัวสมสวรีเงี้ย ยังไอ้เสียนี่นะไอ้เสียนี่โอเคครับร่างกายมันฟิตดีนะแต่ไม่รู้มันไปติดเอดอะไรมามันผอมผิดปกติ หน้าคล้ำใช่ไหมและไอ้ลูกมันนี่ดูไม่จืดไอ้ทีปังตอนี่นะ ไปเลยครับดูไงก็ดูออก แต่ละตัวนี่มันมาแปลกๆคือมันต่ำกว่ามนุษย์ธรรมดาขอโทษนะไม่เป็นไรครับรูปธรรมนามธรรมแต่มึงทำไมต้องบิ้วให้มันใหญ่โต เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ มันเป็นคนธรรมดายังเป็นเขาไม่ได้เลยนะ ไปสอนหมอศิริราชผมสงสารหมอชิเปงไงไอ้คนประสาทพวก เขาเป็นโรคคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าเป็นอุปทานอยู่ๆก็ไปนั่งรถเข็นนั่นแล้วไปสอนหมอแล้วหมอไปเป็นบ้ากันไปหมดเลย ใช่ไหม ไอ้แต่ละคนที่มัน ขอโทษนะคุณเป็นอะไรนี่ผมไม่ได้วิจารณ์นะความพิกลพิการผิดปกติผมไม่ได้วิจารณ์แต่หมายถึงว่า ทำไมมันต้องบิ้วให้มันเกินปกติ อย่างภูมิพลนี่แม่งเก่งทุกเรื่องเลย ดนตรีเก่งหมดอะไรแล้วเก่งหมดเลยนะ เป็นบิดาประชาธิปไตยด้วยนะแต่ให้ยึดอำนาจทุกคนเป็นได้ยังไงวะเนี่ย เป็นบิดาพระนรมหาราชประเทศเจริญรุ่งเรืองมันเจริญยังไงวะกูดูนะมันจะแช่แข็งอยู่แล้วเนี่ย สรุปก็คือว่า มันเป็นเรื่องของการตอแหลไม่ใช่ตอแหลอย่างเดียวอาจารย์ตอแหลไม่ได้นะต้องหน้าด้านด้วยนะ
ค่ะ
ต้องโหดเหี้ยมด้วยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมว่า มันเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเมื่อ10 ปีก่อนตอนทักษิณฉลองครองราชย์60 ปีนะ ถ้าคุณเป็นมหาชนกคุณรู้อะไรเป็นอะไรคุณลงซะดีๆนะ ลูกคุณตอนนี้ก็ครองราชย์มา10 ปีแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
ลูกคุณไม่ใช่เด็กๆแล้วตอนนี้64ตอนนั้น54มันควรจะครองราชย์ได้แล้วอ่ะ ไอ้กษัตริย์จิกบี้มันกลับมาพ่อมันอายุน้อยกว่าเซโอ3 ปีมึง สละราชครับอายุน้อยกว่าเซโอสละราชให้ลูกเป็นลูกอายุ26คิดดูนะ ไอ้นี่แกว่าพ่อมันเลิกไปแล้วไอ้ยังไม่ได้เป็นเลย เพราะฉะนั้นคนเรานะครับ ให้รู้จักความเป็นจริงซะบ้าง อย่าหลงตัวเองจนเกินไปครับได้ดีเพราะหญิงพี่ชายเนี่ยนะแล้วอย่าหลง รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก จมให้ลงครับ พอจมไม่ลงแล้วอาจารย์มันเหมือนนักมวยนะ มวยไทยเวลาแพ้เขายอมนะครับ ไอ้บางคนแพ้ไม่ยอมแพ้นะโดนต่อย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 จนเสียมวยเลยอะกลับบ้านไม่ถูกอัลไซเมอร์กินไปเลย แพ้ก็คือแพ้ครับ แพ้ต่อกระแสโลกก็ต้องยอมแพ้ยอมรับยอมปรับตัว อันนี้ไม่ยอมกูจะเก่งอยู่คนเดียวกูจะปรับโลกทั้งใบ โลกทั้งหมดมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเหมือนพระพรหมพระนารายณ์เขาพระสุเมรุน่ะ มันจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเพื่อมันคนเดียวอ่ะ แล้วคิดดูว่าใครจะชนะ ผมเชื่อนะครับว่าโลกจะชนะคุณคุณไม่มีทางชนะโลกหรอก ไม่เชื่อก็คอยดูกันแล้วกัน
ค่ะ ก็ กษัตริย์ในยุคก่อนๆค่ะคุณลุงที่อิงอยู่กับความเชื่อแบบที่คุณลุงว่าเนี่ยนะคะก็คือคติพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็โลกอยู่ใต้จักรวรรดิของตัวเองอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็พิสูจน์มาแล้วก็ล่มสลายไปหมดแล้วนะคะคุณลุงก็ตอนนี้ไม่มีเหลือนะคะ <laughs> ก็อยู่แต่กษัตริย์ที่เหมือนกับสืบทอดทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็รักษาพวกพิพิธภัณฑ์ของวัตถุโบราณเอาไว้เท่านั้นเองนะคะก็จะได้มีกษัตริย์นั่งในรถม้านะคะกษัตริย์ใส่หมวกโบราณอะไรอย่างเงี้ยให้คนดูถ่ายรูปแล้วก็มันก็เป็นจุดขายจุดท่องเที่ยวนะคะเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตแล้วก็แค่นั้นนะคะคุณลุงนี่มันคือความจริงของยุคสมัยแล้วนะคะแต่ว่าก็มีแต่กษัตริย์ไทยนี่แหละค่ะที่พยายามจะฝืนนะคะแล้วก็ผลผลิตจากครอบครัวตัวเองเนี่ยที่เป็นผลมาจากการผสมพันธุ์กันในหมู่พี่น้องเนี่ยมันก็ทำให้ได้เชื้อที่เลวร้ายมาจนถึงวันนี้ก็เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างกรณีจุฬาภรณ์ล่าสุดนี่ไปจัดสัมมนาอะไรไม่รู้นะคะคุณลุงที่ต่างประเทศนะคะให้นักวิชาการชาวต่างประเทศมาบรรยายนะคะตัวเองก็นั่งฟังเอียงไปจะหล่นเก้าอี้อยู่แล้วนะคะเอียงลงไปเรื่อยๆคือดูสภาพแล้วแบบ อย่าทำเลยมันเสียดายเงินภาษีประชาชนไม่ได้อะไรกลับมาให้กับประชาชนนะคะให้คนที่เขามีหน้าที่เขาทำเหอะนะคะตัวเองก็ถ้าป่วยจริงก็พักผ่อนไปอะไรไปนะคะแล้วก็นี่ก็สุขสบายจะแย่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้นะคะอย่างที่คุณลุงว่าจะต้องครองความเป็นหนึ่งในด้านทุกๆวิทยาการในประเทศไทยเนี่ยนะคะจะต้องอยู่ในภายใต้ความอัจฉริยภาพของกษัตริย์และลูกๆของเขาเท่านั้นนะคะต้องหาความเก่งกาจอะไรมันก็ยิ่งกลายเป็นเพดานว่าประชาชนที่เก่งจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถนะคะที่จะแสดงความเก่งออกมาได้เดี๋ยวก็จะเหมือนฝ่ายการเมืองนะคะอย่างเช่นนายกทักษิณอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ถูกจัดการไปเพราะว่าแสดงความเก่งแล้วมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะที่จะแสดงออกมาด้วยก็เสร็จเลยนะคะไม่รอดนะคะค่ะ
จะสรุปเป็นพระราชดำรัสหรือปัจฉิมโอวาท
ค่ะ
หรือคำประกาศจากประชาชนก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องคิดว่ามันแปลกครับที่กษัตริย์จะไม่มีอีกแล้วนะ มันเป็นเรื่องแปลกต่างหากที่ทำไมมันยังมีกษัตริย์อยู่เนี่ยไม่เข้าใจทุกประเทศเขามองเขาไม่เข้าใจว่ามึงปล่อยมันได้ยังไงวะเนี่ยฮะ แล้วมึงจะเลือกไอ้สองตัวนี้ผู้หญิงผู้ชาย มันน่ารักตรงไหนวะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการดันทุลังครับใช้อำนาจ ถ้ามันแน่จริงมันไม่ต้องมีคสช.มายึดอำนาจปรับทัศนคติหรอก มันต้องการให้คนศิโรราบ เพราะฉะนั้นข้อสรุปง่ายๆครับ ประชาชนไทยทั้งหลาย เราไม่มีเวลาให้พวกมันมาหลอกเล่นอีกต่อไปแล้ว มันจะบ้าปล่อยมันบ้าไปครับแต่เราไม่มีเวลาให้พวกมันแล้ว มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นกลับไปให้หมด เอาอำนาจของประชาชน และความมั่งคั่งทั้งหลายแหล่กลับคืนมา เอาอนาคตของลูกหลานไทยกลับคืนมา ส่วนพวกมึงจะไปไหนก็ไป เท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณลุง sanamluang มากค่ะวันนี้ชัดเจนนะคะพี่น้องตักกะหมาหมาของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะคุณลุงคะขอบพระคุณมากๆนะคะพบกันวันอังคารหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เที่ยวต่อหาเสื้อดำอยู่ไหน เตรียมไว้เปลี่ยนไทยให้รุ่งเรืองเปลี่ยนแดงเป็นดำกันทั้งเมือง ป่าเดี๋ยวเสื้อเหลืองก็ต้องมาใส่เสื้อดำ